สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูเอ่อป้าแกแกเป็นโรคผิวหนังอะเออ ดูแกคันนะแกคันขยเยอเลยอะเออคันเกาจะเป็นขุยเต็มตัวกันเลยนะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังอันนี้ด้านหลังแกนี่นี่ทั้งด้านหน้าด้วยนี่ฮะ เออ
อืม
ใต้ราวนมแกน่ะเออใต้ราวนมแกน่ะนะก็คันนะฮะ
อันนั้นไม่ใช่
เออแกคันหมดทั้งแขนทั้งเขินแกเนี่ยนะฮะดูให้จบนะคะว่ามันทำไมถึงหายนะ อาการเป็นไงป้า ป้าที่ป้าเป็นอาการเป็นไง
มันคันตุ่ม
มันคันตุ่มใช่ไหม
พอทายานี่ก็สบายเลยนี่
มันคันแล้วป้าก็เกาใช่ปะ
ค่ะเกา
เออ เกาแล้วมันก็แตกใช่ไหม มันก็ตกสะเก็ดมันก็แตกเป็นขุยขาวๆใช่ปะ
เกา ตกสะเก็ด
เออเนี่ยตามเนื้อตามตัวแกด้านหน้าด้านหลังนะเจ้าผู้ชมเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ
โอ้ยขาว
ขาวแล้วเกาแบบเกาตลอดจนน่าสงสารเลยเออซื้อยาหลายยี่ห้อแล้วนะมาทามันก็ไม่พอเนาะเพราะแกเป็นเยอะไงเออทีนี้เราก็เลยเอ๊ะทำยังไงมาหาสูตรให้แกทาดูเนาะสูตรโบราณโบราณเรานี่แหละท่านผู้ชมเป็นโบราณโบราณนะฮะ เราก็เลยหามาอือหือ เนี่ยส่วนผสมก็จะมีนะท่านผู้ชมนะเออ มีหัวข่าเนี่ยหัวข่า หัวข่าต้องแก่นะยิ่งแก่ยิ่งดีท่านผู้ชมเอามาหั่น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 นะเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จแล้วก็โขลกให้ละเอียดนะฮะมาโขลกให้ละเอียดละเอียดเลยนะเสร็จแล้วก็เอามานะ เอามา ใส่ภาชนะนี้นะฮะท่านผู้ชมใส่ภาชนะเนี้ยนะแล้วก็เอาเหล้าขาวสักขวดเล็กก็พอนะราคาก็แล้วแต่เนาะสภาพท้องถิ่นก็ว่าไปนะเอามาแช่น่ะแช่เสร็จแล้วก็ให้แกทาแกทาอยู่สามครั้งมั้งท่านผู้ชมแกทาอยู่สามครั้งนะ และแกดีขึ้นเวลาทาแล้วเป็นไงเราก็น้ำมันนะนะน้ำมันเทใส่นี้ นะที่มีสำลีน่ะที่มีสำลีนะฮะแล้วให้แกทาชโลมทั้งตัวเลยนะฮะ ทาเลยเนี่ยตัวไหนแกเป็นเนี่ยแต่บอกแกคันมากๆใช่ไหมป้าป้าคันมากใช่ไหม
นะ
พอทาแล้วเป็นไงช่วงทาเป็นไงช่วงทาเป็นไงแสบไหม
ไม่ ต้อง แสบแล้วก็พอดีมันก็แห้งเร็วไหม
แสบ เออมันแห้งใช่ไหม
ที่เป็นตุ่มเป็นอะไรเนี่ยแห้งแต่ไม่คัน
เออ เออจะไม่คันใช่ป่ะ
แต่มันจะต้อง
มันดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นเลย
เออไม่ไม่เกาเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้เนี่ย
ไม่เกาเลย
เออเนี่ยแกทาสามครั้งเองเนาะทาสามครั้งแล้วแกดีขึ้น
แต่ก่อนนอนเนี่ยโอ้ยเกา
แต่ก่อนเนี่ยแกนอนเกาว่าโอ้ยจนเห็นแล้วโอ้ยตายตาย
ตอนนี้ไม่เป็นไรเลย
เออตอนนี้ไม่คันเลยใช่ไหมนี่
ไม่คันนอนก็ไม่คัน
อืม แต่แสบเนาะเวลาทาเนาะ
ทาก็แสบแล้วก็
ทาแรกๆแสบสักหน่อยเนี่ยเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ด้วยเนาะเพราะฤทธิ์ของไอหัวข่าเนี่ยพืชสมุนไพรแล้วด้วยไงท่านผู้ชมเราโขกเอาน้ำให้มันละเอียดใช่ไหมได้แต่น้ำเนี่ยนะนี่จะมีเยื่อส่วนหนึ่งแล้ววะ นะฮะเห็นไหมแช่แล้วก็เอา ทยอยเอามาทาเอาเนี่ย แกดีขึ้นแต่ก่อนเนี่ยก็นั่งเนี่ยเกา อยู่เลยอ่ะเดี๋ยวนี้แกไม่เกาแล้วนะเออแกทาแต่แกบอกว่าแสบแสบก็ต้องแสบเออมันแห้งนะตอนนี้แกก็ดีขึ้นนะท่านผู้ชม
มันแห้งแล้ว
เพราะนั้นเหมือนฝัน channel นำเสนอนะคะเอาสิ่งดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ได้รับรู้นะคะ ใครเป็นขี้กากขี้เกลื้อนนะท่านผู้ชมมันหายนะคะเออโบราณเขาใช้สูตรนี้ล่ะ นะเรียกเป็นเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ มันหาย เนี่ยทาสามครั้งแล้วมันมันมันดีขึ้นแหละเออเห็นไหมคะ เพราะนั้นอย่าลืมนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ